ที่จะต้องออกมาดูแลตัวเองเช่นกันนั่นคือบิวกิ้นอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนบริษัททั้งสองบริษัทนี้เติบโตมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเรามีการแบบว่าแชร์ไอเดียหรือแชร์ experience อะไรกันไหมเพราะอย่างน้อยก็ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงก็มีค่ะที่จริงทีมกลางของเราอะในฝั่ง music อย่างเงี้ยก็เป็นทีมเดียวกัน
อืม ครับก็คือพี่เบลสุพลเนาะ
ผมแต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้าทีมแบบทีม marketing หรือว่าทีมจัดการดูแลอะไรเงี้ยก็คนละ
อืม
part กัน
อ่า
ก็จริงๆมีแชร์กันครับเขาก็แชร์นะหมายความว่าจริงๆอะไรหลายๆอย่างก็เราคุยกันตลอดครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ทีมแบบทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางครั้งแบบเหมือนเขาก็ให้คำแนะนำที่เหมือนบิวกินเขาจะเก่งใน part การแบบการดูแลแบบจัดการเรื่องเงินเรื่องบัญชีอะไรเงี้ยบิวกินเขาจะเก่งกว่าพี่
อ่า อืม
เขาก็จะคอยแนะนำตลอดว่าyou ลองเอาตรงนี้สิตอนนี้ยังไม่มีงานอันนี้ you ลองโยกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไหมแล้วค่อยแบบเดี๋ยวฝั่งนี้ฉัน support ให้เอง
อ่า
แล้วค่อยพอมีเธอเรามีงานพร้อมกันอะไรเงี้ยเธอก็ค่อยแบบ จ่ายพออะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็น
อ่าอ่า
detail เล็กๆในเรื่องแบบบัญชีอะไรอย่างงี้มากกว่าครับที่ได้คุยกับบิวกินแล้วก็ โอ้ก็ในอย่างงานที่แบบ Summer Sonic หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืมอืมอืม ครับ
เป็นประสบการณ์ร่วมกันที่ดีมากๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆแบบรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกด้วยแล้วก็ดีใจนะที่มีเขาอยู่ข้างๆทุกๆงานเนี้ยครับผมไม่ว่าจะแบบ
อืม
ไม่ว่าตัวเขาอย่างแบบคอนเสิร์ตอันยองเราเป็น part โชว์เดี่ยวกันแล้วพีพีหนึ่งบิวกิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ดีใจทุกครั้งที่ยังมีเขาอยู่ในรายชื่อที่เราต้องแบบเล่นต่อหรือเราจะเล่นก่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา
ครับ อืม อืม อืมอืม แต่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
happy อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามีเขามันก็อุ่นใจนะครับหมายความว่ามันมีคนที่เราแบบ
อืมอืม
คนที่เราสบายใจที่จะอยู่ด้วยคนที่เราจะแบบ
อืม
เป็นกำลังใจให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเราตลอดเราก็ happy ครับ
เป็นแบบ turning point ในจุดๆใกล้ๆกันแหละ มันก็เลยมีหลายๆเรื่องที่แชร์กันได้แถมยังต้องทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ครับ
โชคดีเหมือนกันนะ รู้สึกแบบรู้สึกว่าเห็นทั้งคู่อะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเออ
โชคดี
หายากนะ การแบบเจอ partner คนทำงานที่แบบนอกเหนือจากการทำงานแล้วยังสามารถที่จะ support เรื่องความรู้สึกหรือไอเดียหรือแบบแม้กระทั่งเรื่องไอเดียการแบบโยกเงินเก็บเงินอะไรเงี้ย
ใช่
หายากนะ
อืมเขาก็เก่งครับผมเขาน่ารัก
เออ โอเค